เนี่ยมันทับลูกวัว
แต่ดีที่มันยังแห้งอยู่นะครับ
ทีมทับทับหัวมันก็ไม่ลองอ่ะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย มันนอนยัดกันแน่นๆ เนี่ยไปหมด
<laughs>
เล็กๆไม่เอา
รุ่นนี้เปิดไปเสียบุญรุ่นที่แล้วเดือน
มีข้าวทอง
ครับ
เล็ก เลือดลอย
อ๋อ แต่ถ้าแยกไปเลี้ยงสามตัวสี่ตัวมันน่าจะอ้วนใหญ่นะครับ ต้องให้เวลาหน่อย
ดูรุ่นแม่แม่นั้นมันใหญ่ๆ พอมันรุ่นล่างๆมันแหละไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยโต
ครับ
เล็ก
ต้องดู ไปอยู่ฝูงพี่ศักดิ์ก็ให้ลูกสวยนะครับ พี่ศักดิ์จะเปลี่ยนพ่อบ่อย
พองัวเขา สวย ลูกงัวเพียบเลยเขาแดงๆอย่างนั้นแหละ
เห็นละ ครับ ไปดูมาอาทิตย์ที่แล้ว
ที่อยู่เนี่ย
เป็นแม่ แม่ของที่นี่ก็หลายตัวนะครับ
เขาเก็บหมดแหละเอาไป ขาย
ยกไปนะครับ
เขาไปซื้อมา
ตามเก็บมาไว้แล้วก็ แต่ให้ลูกสวยนะครับ
มันมีแบบนี้ฟุ้งนะแต่เป็นห้องอาผมอ่ะแต่ก็เป็นงัวฟุ้งนี่เลยอยู่ชัยนาทอ้วนอันนั้นอ้วน
อ๋อ
นั่นสองร้อยกว่า อยู่ชัยนาทวันนั้นพี่ลงไปเที่ยว
ไม่ไม่
เหมือนกันนะอ้วน
ครับ
อ้วนปิ๊บเลยอยู่ที่ทีเดียว
แกเลี้ยง เอา เอาไปเลี้ยงนานเนี่ยครับ
ก็นานแล้วก็น้องพ่อไง
อ๋อ
แต่เขาไม่ค่อยมาทางนี้หรอกพี่ไม่ค่อยให้หรอกเขาจะอยู่ทางโซนทางโน้น
ก็ไล่ทุ่งเหมือนกัน
ไล่ทุ่งเหมือนกัน เขาอ้วนปิ๊บ
ชัยนาท ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวต้อง
เลยห้างน้ำ เลยห้างน้ำสาครมาหน่อย
ครับ
ของเขาสวยๆ เขาเลี้ยงสวยเขาเลี้ยงไม่มาก
ครับ คุณภาพนะครับ
อ้วนมันก็อ้วน
แกก็ยกแบ่งไปจากที่นี่เลยใช่ไหมครับ
แบ่งแบ่งกัน แบ่งกันทั้งรุ่นแรกๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แยกกันไปไงเป็นครอบครัวเขาแยกกัน
ครับ เป็นของปู่แบ่งให้นะครับ แต่นี่น่าจะเป็นฝูงที่เยอะที่สุดแล้วมั้งครับเนี่ย จะมีฝูงไงครับ
ผู้ใหญ่ลาก็เยอะนะพี่เนี่ย
ผู้ใหญ่ลาอ๋อ
เขาว่าพันกว่าพันกว่า
โอ้พันแล้วแหละครับ
เป็นคนเลี้ยงบอกนะ
พี่เอกนะครับเกียก็เลี้ยงวัวทนนะ
เยอะๆมันถ้าสมัยก่อนมันเทพี่
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเพิ่มคน
ลำบาก
มาก
สมัยก่อนนี่มัน มันมีพื้นที่นะครับ
ใช่
พอได้คุย
ยาตรงไหนก็ยากให้กินมันเยอะอะ
ครับ
อาหารมันเยอะก็
พอมานั่งคุยกันคนเลี้ยงวัวพอรู้จำนวนเนี่ยมัน
เออไปทางไหนงวยเยอะ
มันดูดูหล่อเลย
งวยเยอะบางหน้ามันเลยเทสมัยก่อน
ครับ
ดูเล็กๆก็ต้องลบหมด
ครับ
เดี๋ยวนี้อยากเลือกเล็กน้อยๆแหละ
<laughs> กลับกันแล้วนะครับ เพราะมันมันลำบากจริงๆนะครับไปไหนมันก็จะมองว่าเป็นปัญหา
ใช่
นะครับ เป็นปัญหาเป็นภาระทั้ง เจ้าถิ่นทั้งคนที่เห็น
ยุคสมัยมัน
มันเปลี่ยน
เปลี่ยน
มันมัน รถลามันเยอะขึ้นนะครับถนนหนทางผู้คนมันก็
ใช่ ผู้คน
ไม่เหมือนเดิม นะครับเมื่อก่อนคนสมัยก่อนยัง แบบ
ก้อนเลี้ยง
เผื่อแผ่กัน
เลี้ยงอยู่ตามใกล้ๆหลังบ้านเขายังเรียกกินข้าวเรียกกินน้ำนี่นี่ไม่มี
ครับ
ไม่อยากไกลบ้านเลยโดนเอ็ดอีกแล้ว
ถ้าเดินมานี่ต้องต้องมีเรื่องแล้ว
ครับ
นะครับ
ตอนตอนที่ผมมารุ่นๆเล็กๆสิบกว่าๆ กินเรียกกินข้าวกินน้ำกินขนม
ครับ
ปล่อยมันเลยไอ้นุ่มไอ้นู่ปล่อยมันเลยกินให้เตียนทีนี้ไม่เอา
อ๋อ
ไม่อยากจะเดินไกลบ้านเลย
ถ้าเดินมาแล้วเดินมาหานี่ต้องมีเรื่องบอกแน่นะครับ
โดนแน่
เมื่อก่อนกลายเป็นเอ็นดูนะครับสมัยก่อน
เรียกกินข้าวกินน้ำ มีคนห่อมาให้ก็มีนะ
ครับ
เขาสงสารพวกเลี้ยงงัวไง
อ๋อ
สิบ สิบกว่าปีที่แล้วสิบปีที่แล้ว
คนจะมองว่าเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ สมัยก่อน พอผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครเขาก็มองว่าเราเป็น <laughs> ไม่ได้มองว่าเป็น
เด็กๆด้วย
เป็นเด็กๆเป็นเป็นคนมารับจ้างเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาก็เอ็นดูนะครับ คนขยันแล้วก็เผื่อแผ่กันดีแต่ทุกวันนี้มันก็
มันก็เป็นบางเป็นบางพื้นที่บางที่นั้นๆเราก็ยังมี
ครับ เดี๋ยวนี้ที่นาบางทีมันก็ไปอยู่กับนายทุนอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำใจคือหน้าที่เข้า
ครับ นายทุนเขาก็จะไม่ไม่คุยคุยไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เขาก็จะต่างกันแต่คนดีเขาก็ก็ดีนะครับ
ใช่
พอบางทีปล่อยไว้มันก็รกกันนะครับ
ใช่คือว่าเขาอยากให้เตียน
ครับ
คนยาง
ไม่ต้องมาจ้างถางป่า
ไทยบางทีมันหลกมันก็ไทยของเขา
ครับ
ให้กิน ไม่อยากจะลุกยุ่งเลย
กลางคืนไม่ค่อยได้นอนนะครับ ยุงนอนกลางวัน เราดูว่าฝูงไหนจะยุบไปก่อนนะครับ ตามผู้ใหญ่สน <laughs>
ผมน่าจะเป็นผมนี่แหละ
อืม น่าจะฝูงนี้
แต่ก็ยุบยุบไม่หมดหรอกไปเอาไว้ครึ่งหนึ่ง สามร้อยสี่ร้อย
สามร้อย สี่ร้อย ดูแลดีๆ โอ้โห เป็นเลือดร้อยนี่ก็
เอาไว้มันน้อย
ครับ ดูแลดีๆ พัฒนา พ่อดีๆ ลูกวัวออกมาตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นแสนแล้วมั้งครับ เลือดร้อย
แล้วก็ ตลาด ต้องเปิดตลาด
ครับ
นี่มันเป็นไร่ทุ่งครับค่ายากราคาเป็นแสนนะ
ครับ
มันคลองห้างกับคลองข้างทาง
ครับ
คลองข้างทางต่อจังนะคลองห้างไม่กล้าต่อนะ
ก็เหมือนเข้าเซเว่นไม่เห็นมีใครต่อเลย
ใช่
<laughs> ซื้อของเซเว่นนะครับ ไม่มีใครต่อเลยนะครับ ขึ้นห้างนะ แต่พื้นฐานวัว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ มีแต่เกรด เอ
ทีเรื่อยๆนี่ดีๆทางนั้นนะผมบอกได้เลย
สู้ ครับ แต่ต้องทำใจนะครับ เจ้าของทำใจลำบากนะครับ
ค่ายไปปีไม่ใช่หน่อยทุกปีเลย
ครับ
ทำคัดเดินเป็นครึ่งวันบางทีครับบางทีคัดไปแล้วไปจับกลับก็มี
ครับ
เสียดายเอากลับก่อน
ตังก็อยากได้นะครับ แต่เสียดาย
บางตัว บางตัวเดินวนเล็งเลยนะเดินวนกันอย่างไรพอเดินวน ไม่รู้จะเอาตัวไหนเดินไม่รู้จะเลือกอะไรเอาตัวนี้ตัวอันนั้นก็ไปจับกลับ
ครับ
เสียดาย เรื่องมีพวกเนื้อสนิทสนิททั้งนั้น
ครับ
ได้ยาครึ่งเดือนยี่สิบวัน ไปคนละเรื่องกัน แลกยามแลกเนื้อ ไป
มันขึ้นไวนะครับ
ตัวบามัน เลือดมันได้ แต่พอพร้อมก็ยุบไวเหมือนกัน ถ้าปล่อย ทั้งวันทั้งคืนไม่ไม่พร้อม
ครับ
ถ้ามีทีให้น้ำดีๆอย่างเดียวมีกินไม่มีกินไม่ค่อยพร้อมมั้งพ่อมา ปล่อยทั้งวันทั้งคืน
แต่ชุดที่เหลือนี่ก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับนี่ อ้วนขึ้นนี่ ชุดแม่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะร้อยสี่สิบขึ้นทั้งนั้น
ต้องคัดอีกทีอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
แดงๆเดิมทีค่ายหมดเลยนะ
ครับ แกไม่ชอบวัวแดงเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
เพราะว่าเขาเลี้ยงไม่ขึ้น
ครับ
เป็นบางคนเขาก็นั่นเขาเขาเลี้ยงไม่ขึ้น
ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ
เขาชอบพวกข้าวพวกข้าวโบด
ครับ
อย่างนี้ลูกมันดีให้ลูก
อืม
ข้าว
มีโอกาสเดี๋ยวไปอัปเดตที่บ้านฝูงเลือดร้อยให้ดูนะครับ เลือดร้อย โอ้โห เฉพาะตัวผู้นี่ก็ขาย สามหมื่นกว่า สี่หมื่นนี่ก็ โอ้โห ได้ขายดีนะผมว่า
ไปทำท้องงัว
ครับ แปดเดือนอย่างเงี้ย สามหมื่นกว่า สี่หมื่นอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวถ้าไม่ช่วยไม่นั้นเข้ามาค่อยทำเข้านะเพราะเขาจะค่ายไปตีตีเนื้อหมดเลย
ปล่อยเลย นะครับ
ถ้าตัวไหนทำท้าล่อๆเขาก็ทำเข้าไว้
ทำ มันไม่ใช่ว่าเกิดเกิดมาเป็นเลือดร้อยทุกตัวแล้วทำได้ทุกตัวนะครับ
ไม่ใช่ว่าทุกตัว
บางตัวก็ไปเนื้อนะครับ บางทีมัน มันดูไม่โตหรือไม่เข้าตาอย่างเงี้ยครับ
มันเขาเขาเก่งเขาดูดูมาออก
ครับ
เราให้อ้วนๆอย่างเดียวช่วยหมด
<laughs> จริงนะครับ
อ้วนๆหน่อย
มือใหม่ด้วยแล้วคนดูไม่เป็นเนี่ยจะเสียเปรียบ พอไปเจอวัวเกรดธรรมดา แต่ว่าอ้วนมันก็ดูสวยนะครับ แต่ผอมมาไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนเขาดูละเอียดดูเป็นเขาก็จะรู้ ไม่อ้วนเขาก็ดูออกนะครับ เริ่มจะลุกๆกัน
เดี๋ยวมันต้องเรียกลูกกินนมมัน
อ๋อ
เขาจะออกก็มันต้องให้ลูกกินนม รอกันพักนึงเลย
ครับ มันก็เป็นประจำของมันใช่ไหมครับ นอนตื่นขึ้นก็ให้ลูกกินนมแล้วก็ค่อยกินค่อยเดิน
ใช่ ถ้ามันนอนเต็มที่ก็ปล่อยปุ๊บมันจะกินเลย
ครับ
ถ้าเราไล่ให้ลุกมันเดินก็เดินสุดเลย
เหนื่อยเราอีก
ถ้าลูกกินเองมันจะกินกันไปเรื่อยเลยไม่ไม่ไม่ลุมไปลุมมา
ครับ ปล่อยเช้าก็ไม่ดีนะครับวัว ต้องให้มันหิวหน่อย
ใช่ ถ้ามีที่นั้นๆแล้วก็ปล่อยปล่อยเช้าก็ดีพอแดดร้อนๆแดดร้อนๆเงี้ยมันก็เขาล้ม
ถ้าล้อมนะครับ เข้าร่ม
สบายได้พักผ่อน
ครับ ถ้าเป็นที่ของเราอะนะครับ หรือมีพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับ
ยาดีๆแบบช่วงยาเยอะๆก็
ปล่อยเลยนะครับ
เช้าหกโมงตื่นก็ปล่อยเลย
ครับ
เก้าโมงกว่ามันก็นอนแล้ว
เพราะเราไม่ต้องไป ไปดักไปตามอะไรมันมากนะครับถ้ามีพื้นที่
ใช่ เขาล้ม มันได้ซุ่มบอลฟังคน
ครับ
ผิวก็ดี
การพักผ่อนก็สำคัญนะครับนี่
กินพักผ่อนยุงแรง
กินอิ่มพักผ่อนนะครับ นอนหลับสบายดูแลเรื่องแมลงได้ก็อ้วน เดี๋ยวดูตอนไล่นะครับ ถึงจะเยอะตอนนอนนี่ดูยังไงก็
นอน
เหมือนไม่ถึงนะครับ
นอนยัดกัน ถ้าปล่อย ยิงถ้าปล่อยบานๆเนี่ยโอ้โหแรงเยอะ แรงหกเจ็ดร้อย
ครับ
บาน
แม่วัวมันเยอะด้วยนะครับนี่ มีแต่แม่วัวทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ ใครเห็นก็ว่าไม่ถึงเกินสี่ร้อยนะก็เกินเพราะที่วัคซีนสี่ร้อยน้อยๆ สี่ร้อยยี่สิบกว่าตัวสามสิบ
อ๋อ
ตัวมันใหญ่
ทำไปแล้วใช่ไหมครับพี่วัคซีน
ทำทำในเพื่อน
อ๋อ ทำวัคซีนอะไรไปครับ
ฟักเท้าเปื่อย
อ๋อ
ฉีดซ้ำไทยเลย
หมายถึงยังไงครับสามไทย
วัคซีนที่ไปซื้อซื้อทางนครราชสีมา
อ๋อ
ไม่ใช่วัคซีนเบอร์ ฉีดของดีเลย ที่เขาฉีดวัวนม
ครับ
เคสปีที่แล้ว
<laughs> มันไม่อยู่แล้วครับพี่หรือว่ายังไง
เราเดินทางทั้งปีไงพี่เราผ่านงัวชาวบ้านมันก็คันเครื่องคันคลองอะไรเงี้ย
เราหลบไม่ได้นะครับเส้นทาง
ใช่มันเส้นทางมันต้องเดินลบไปไหนไม่ได้มัน
ครับ ถ้าไปเจอฝูงที่เป็นอยู่ยังไงก็หลบไม่ได้
ปี ปีแล้วนี้ไงอยู่เข้าลูกนี้ อยู่ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
ละงมหมดเลย
ครับ
เคสเลย
ลงทุนดีๆจบนะครับ
โอ้โหแทงไปไล่ตัวนะแม้มันแบบลบเข้าในอ่ะ อืมคล้ายมันขึ้นนะ
โอ้ถ้าเจอนี่สูญเสียหนักกว่าเดิมนะครับ ทั้งแท้งทั้ง เป็นวัว
พอ บางทีค้า
ต้องเดินด้วย
แข้งค้านั้นไปเลยเสียงัวไปไล่ตัว
ครับ
ไอ้เกี้ยวตวง เป็นเจ็บเป็นนั้นไปเลย
อ๋อนี่ครับพ่อวัว
อ่ามีแต่รุ่นๆนี่แหละ ดำๆนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่งได้ลูกรุ่นนึง
แข็งนะครับ
รับประกันเลยนะพวกนี้
เอาให้ได้ลูกไว้ก่อนนะครับ
วันสามสี่ตัวมันก็ทับกันหมด
ครับ
ไม่ต้องนั่งลุ้นนั่งเก่ง
แต่ถ้าเป็นวัวฟาร์มหรือเลือด สูงๆมาเลี้ยงอย่างนี้มันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ตัวผู้
มันต้อง กลับไป ไปบ้านแล้วก็มาแบบนี้ ถ้ามาแม่
มาสิบกว่าวันมาเดือน
แม่มาแม่มันเยอะเงี้ยบางทีมันทับ ทับทับไปก็ นี่นะ
ทับอย่างเดียวไม่กินอย่างเงี้ยนะครับ
ช้า ไปไปก็ช้า ต้องเอาแบบ มีบัตร
แสดงว่าพ่อวัวก็อยู่ที่บ้านก็เยอะ
อยู่อยู่ที่ฟุ้งที่บ้านปล่อยฟุ้งตัวนึงแล้วอยู่อยู่บ้านต้องตัว
ครับ อ๋อ อ๋อ พอเป็นเลือดร้อยมันต้องปล่อยเยอะไม่ได้
พอเค้นพอเป็นซาติงก็เค้นอยู่ที่บ้านไปไอตัวที่ซื้อมาสามแสนเจ็ด
อ๋อ จากแบรนด์ไหนครับพี่
แบรนด์ไม่รู้เหมือนกันนะพี่มัน ซี่แบบนี้แหละแล้วมันเป็นแกนแชมป์เลย
วัวที่ไทยที่เขาประกวดนะครับ
ครับ ลูกนอกเหมือนกัน แล้วก็ซื้อที่พี่ซี่มาตัวบทแดง นั่นจองก็เกิดตั้งแต่ออกมาได้อาทิตย์นึง
อ๋อ
นั่นคือสองแสนกว่า นั่นทับได้แหละ
ครับ
ตาเขาถึงอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าจองตั้งแต่เด็กๆจะได้เปรียบนะครับ ราคามันจะไม่สูง
เขาดูได้ไงไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเกิดมาออกมามันต้องมันต้องลักษณะยังไงเขาดูได้
ครับ
ตั้งแต่ อาทิตย์สิบวันเนี่ยเขาก็ไปจอง
รู้อนาคตนะครับ มองอนาคตออก ก็จะได้เปรียบนะครับ บางที รอให้มันโตอย่างเงี้ยครับ พอมันเริ่มหล่อ ราคามันก็จะขยับ
ไอ้ตัวนั้นพ่อแม่นอกเลยพ่อใจดีแม่ใจดีเลย
ครับ
แต่เกิดที่ไทย
เดี๋ยวนี้วัวไทยถ้าระดับแชมป์ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ
แต่ทับทับเก้งไอ้ไอ้ตัวดำอะ
ครับ
แต่วันนั้น ต้องเอามาบ้าน อย่าไปควิดกันอะไรกัน
เดี๋ยวมันจะ เจ็บโดยไม่จำเป็นนะครับ
โอ้โอ้หลักจัด นอนเฝ้าเลยกลางวันบางทีไปฟูเปนอนเฝ้าดูมันกินยา
<laughs> ความสุขนะครับ ก็เหมือนหลังเกษียณ นะครับ แต่คนเคยเลี้ยงยังไงก็หนีไม่ออกนะครับ
โอ้โหแล้วอยู่บ้านก็ยังไม่หยุดเลยนะ
ครับ
แต่ตัวไปไม่ไหว แต่ยังมีอยู่หกเจ็ดสิบเอาก็
ครับ เอาแบ่งให้ลูกของตัวเองก็ยังเหลืออยู่
ใช่
ก็เป็น เป็นคนเริ่มต้นเลยไหมครับ หรือ
ใช่เริ่มต้น
อ๋อ
นั่นรุ่นบุกเบิกเลย
รุ่นบุกเบิก รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกนะครับ
ที่เหยียบทุ่งมันรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกของวัวไล่ทุ่งด้วย
รุ่นจุดแรกๆเลย
อ่า รุ่นชุดลูกแรกนะครับ
ตั้งแต่สมัยอยุธยา ปทุม ขึ้นมา
อ๋อเขาจะเลี้ยงอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ
แล้วก็มาลพบุรีก็ตามกันมาเรื่อยๆมาเลย
ครับ
มาทางเครือญาติตามทาง
อยู่แถวปทุมก็น่าจะเจออยู่ฝูงสองฝูงหรือมั้งครับ
อยู่ ก็
ไม่ ไม่เยอะแล้ว แต่ไม่ค่อยได้เห็นไม่ได้ไปถ่าย เห็นผ่านๆ เพราะลุงแชร์ก็ไปแล้ว
ทาง นครสวรรค์นั่น
ครับ อ๋อพี่ก็รู้ รู้จักกันหมดแล้วมั้งครับ
รู้หมดพวกรุ่นพ่อเขารู้
อ๋อ
เล่นวัวลานด้วยกันมั่งอะไรมั่ง
ลุงแชร์นี่ก็ โอ้โห เยอะ ส่วนมากจะเป็นแดงนะครับ
แดงหมดทั้งฟง
แดง
แดงทั้งฟง
เลือดก็กำลังพัฒนานะครับพี่น้อง ไม่มีร่มไม้นะ มีร่มเดียว
อืมวัวกลางวันเมื่อวานมันร้อนมันก็เดิน
<laughs> นี่
ที่ยามมันก็ไม่กิน ยืนซุ้มกันก็มา
ครับ
ที่น้ำแช่น้ำมันไม่มีลม
อ๋อ
ร้อนจัดต้องทั้งวัน
โอ้ยอมแดดนะครับพี่น้อง
แล้ววันนี้ก็คงต้องออกเดินทาง อยู่มันไม่ได้กินต้องไป
อยู่ก็ไม่ได้นะครับ
ธรรมดาป้าดิต้องทึ่งกันคลองเลย
ครับ
ตีสี่ตีห้าผมเคยออก
ออกเช้านะครับ
ออกแต่เช้าไปกินข้าวเช้านะ วัวก็พักพอดี
รถก็ไม่เยอะ คนก็ไม่ร้อน
คนก็ไม่เหนื่อยไม่ร้อน
วัวก็ไม่ร้อนนะครับ
มักโดยมักจะไล่กลางคืน
ครับ
กลางวันเย็นอยู่ที่เช้าไปไหนเลยมั้ง
เลือดร้อยก็ถ้าเลี้ยงอยู่บ้านก็เตรียมตัวหาตัวประกวด
ไม่ต้องขนาดขนาดนั้น
<laughs> ต้อง
ต้องเลี้ยงแบบนี้
อืม
ถนัดทางนี้ก็ต้องเอาทางนี้
ครับ โอ้ประกวดก็ต้นทุนเยอะนะครับ
เราไปสู้เขาไม่ได้
แต่ว่ามันก็ มันก็เป็นการอัพราคา แต่ถ้าสวยๆมันก็
เราพัฒนาค่ายลูก
ครับ
เราเป็นตลาดกลาง เขาจะแพงถือว่าฟุก
เน้น เน้นเกษตรกร
ครับ
เพราะ ส่วนใหญ่นะครับ ตลาดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เกษตรกร นะครับ เป็นตลาดที่เยอะที่สุดแล้วนะครับ
ขายเนื้อหมด
ราคาช่วง
จบที่เนื้อหมด
อาจจะ
เราชอบชอบข้องช่วย
ครับเกือบแสนไปถึงแสนอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่ตัวสวยไม่สวย เพราะว่าขนาดโหแม่วัวสี่ห้าร้อยยัง ให้ลูกสวยๆถูกตาจริงๆก็น้อย
ใช่
ครับ ที่จะครบเครื่องจริงๆนะครับ
ตัวแม่ด้วยออกมาห้างดอก
<laughs>
จบ
ขนาดแม่เป็นแชมป์พ่อเป็นแชมป์ลูกออกมายังบางตัวก็ประกวดไม่ได้
ใช่
นะครับ
ถ้าแม่เล็กๆข้างผมสมัครลูกดี
ครับ
แต่ทีมันเป็นไม่ค่อยโต
อ๋อ
ถ้าแม่ใหญ่ออกมาลูกตัวน้อย
ครับ
ปล่อยไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปดี
ถ้ามันออกมา
ตัวเล็กๆอ่ะพอออกไปเดี๋ยวมันทันกันหมดแหละ
ครับ ตอนออกไม่สำคัญนะครับ ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ
บามัน ออก
ให้เล็กดีที่สุดนะครับ
หน้าพี่ดูตัวกินนม
อ๋อ
ตัวน้อยไม่ส้มกับแม่เลยแหละ
เลี้ยงง่ายนะครับ ออกง่ายด้วยนะครับ
แต่แกร่ง
เดี๋ยวก็โตนะครับ
เดี๋ยวทันหมดตัวใหญ่ ตัวใหญ่มีแต่กระดูก ตัวนี้มีแต่เนื้อ
เก้าโมงแล้ว
ปล่อยได้
ไปเดี๋ยวรอดูตอนปล่อยนะครับ แต่นั่งดูมันก็เพลินนะครับ ถ้ามีหญ้ามีอะไรให้กิน
แล้วมียาอย่างเดียวเลี้ยงง่าย
<laughs>